สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ไอ้เชฟต้นพามากินไอ้มาเฮ็ดไอ้เป็น จุพี่น้องจุสายจุมื้อนี้พี่น้อง เป็น30 กีบพันตับพี่น้อง พี่น้องนี่เดี๋ยว30 กีบพันตับพี่น้องมื้อนี้ นี่ ตัวนี้เป็นเนื้อพี่น้อง เป็นเนื้อ แล้วก็ตัวนี้เป็นคันแทนาไอ้ยังเขาเอิ้นปลาขี้ริ้วบ่ครับ ปลาขี้ริ้ว ก็นี่ละ30 กีบพันตับตัวเฮ็ดไว้ มีแจ่วถั่วใหญ่พร้อมพี่น้องนี่ แจ่วขี้เพี้ย เนี่ย คนๆเลยพี่น้องใส่ข้าวคั่วหลายๆ ซอยจุมื้อนี้พี่น้องนี่ก็นี่ มากินไม้ กับพวกนี้ มะระขี้นก มาพี่น้องมาตามชิวต้นมาเลยครับผม เดี๋ยวไปกินกันเลยครับ